ขาวใสหน้าสวยหุ่นดีขอสีสักทีจะได้ไหม กราบสวัสดีสวีดัตพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ชื่นชอบในสาวฝรั่งนะครับโอ้โหผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบสาวฝรั่งมากๆเลยนะแล้ววันนี้ผมก็เอาหนัง เอ วี ของฝรั่งมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันโอ้โหแค่หน้าตาก็เด็ดมากแล้วอะครับ และส่วนชายหนุ่มหรือว่าหญิงสาวคนไหนมีอารมณ์ขึ้นมาแล้วก็ผมจะเขียนชื่อเรื่องไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับและก็ในรายละเอียดของคลิปสามารถเอาชื่อเรื่องไปค้นหาใน Google เพื่อดูเต็มเรื่องได้เลยเอาล่ะนี่ก็เสียเวลากันมากพอแล้วงั้นไปฟังสปอยของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า และพอเปิดเรื่องมาก็จะเห็นพระเอกของเรานะครับที่กำลังจัดโต๊ะอยู่เพราะว่าวันนี้มีงานเลี้ยงรุ่นนั่นเองและที่สำคัญเราจะไม่มีทางเห็นหน้าของพระเอกเลยนะครับเหมือนว่าเราได้รับบทเป็นพระเอกไปในเรื่องเลยอ่ะโอ้โหแม่งโคตรฟิน แล้วจากนั้นเพื่อนคนแรกที่มาก็คือนางเอกนะครับโอ้โหบอกเลยสาวในชุดแดงนี่คือ damage แม่งโคตรแรง สาบานทีว่านั่นคือหุ่นผมเห็นแล้วของขึ้นเลย และพอนางเอกของเรามานั่งแล้วใช่ไหมพระเอกของเราก็ลินเหล้าให้เลยนะครับและจากนั้นก็เริ่มคุยเรื่องเก่าๆกับพระเอก พระเอกก็ถามนะครับว่าเป็นยังไงบ้างยังสบายดีอยู่ไหมนางเอกก็ตอบกลับมานะครับว่ายังสบายดีอยู่และฉันก็เลิกกับแฟนแล้ว แล้วพระเอกก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าจำสมัยก่อนได้ไหมตอนที่เราไปดูหนังด้วยกันตอนที่เรานั่งโต๊ะข้างหลังอ่ะตอนนั้นน่ะเธอออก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 ให้ฉันน่ะฉันรู้สึกดีมากๆเลยนะฉันรู้สึกดีสุดๆไปเลยและบางคนอาจยังสงสัยนะครับว่าออกออกออกคืออะไรออกออกก็คืออมนั่นเองนะครับผม แล้วนางเอกก็พูดขึ้นมานะครับว่าฉันชอบนะที่ทำแบบนั้นและพระเอกก็เลยเสนอไปนะครับว่ากว่าเพื่อนๆจะมาอีกก็อีกตั้งหนึ่งชั่วโมงงั้นเรามาทำอะไรฆ่าเวลากันก่อนไหม และพอนางเอกของเราได้ยินคำนี้ออกไปนางเอกของเราก็ลุกขึ้นมาเลยนะพอลุกขึ้นมาก็มานั่งคุกเข่าอยู่ที่หน้าพระเอกเลยนะครับโอ้โหแม่งฉากนี้คือผมคิดไปไกลจริงๆอ่ะบ่ไหวว่ะท่านผู้ชมผมอยากสิเข้าห้องน้ำตอนนี้แล้วครับผมอยากสิเข้าห้องน้ำอีหลีแล้วจากนั้นนางเอกก็ได้ทำการออกออกออกให้พระเอกนะครับบอกเลยนะครับว่าดีโคตรๆครับผมนี่คืออย่างฟิน ก็อย่างว่าแหละครับออกอย่างเดียวมันคงไม่พอครับและนางเอกก็ได้ทำการลุกขึ้นครับโอ้โหดูหุ่นสิครับคือแบบหุ่นอย่างดีอะครับดีมากๆเลยนะ ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับหุ่นคือแบบโอ้โหอีหลีครับผมทนบ่ไหวอีกแล้วเด้อครับผมทนบ่ไหวอีกแล้ว แล้วจากนั้นก็คือท่าหมูท่าหมาท่ากาท่าไก่ครับมาทุกท่าจริงๆครับบอกเลยครับว่าผมอดใจไม่ไหวจริงๆท่านผู้ชมก็ต้องไปดูกันนะครับเรื่องนี้คือแบบหุ่นนางเอกคือโคตรดีและหน้านางเอกก็เนียนมากนะครับเนียนใสแบบโอ้โห ผมพูดอะไรไม่ได้แล้วครับเอาชื่อเรื่องไปค้นหาใน Google เลยครับไปดูเต็มเรื่องเลยและท่านผู้ชมจะรู้เลยครับว่ามันดีขนาดไหนและฉากสุดท้ายครับนางเอกของเราใช้ปากครับใช้ปากช่วยพระเอกจนแบบ อเต็มปากของนางเอกเลยครับ นมข้นคือแบบเต็มปากนางเอกเลยนะ สุดยอดจัดอะครับ สุดยอดจริงๆ และฉากที่ผมพูดถึงผมไม่สามารถเอามาให้ท่านผู้ชมดูได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมเอามาคือคลิปผมต้องโดนลบแน่นอนอะและพอนมข้นเต็มปากของนางเอกไปหมดใช่ไหมครับ เพื่อนคนอื่นๆก็มาครับ และจากนั้นหนังก็ตัดจบเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับของเธอคนนี้ ผมว่าต้องไปรีบดูนะครับ เพราะว่าเด็ดมากๆเลยนะ ผมจะเขียนชื่อเรื่องไว้ในใต้คอมเมนต์แล้วก็ในรายละเอียดของคลิปนะครับ เอาชื่อเรื่องไปค้นหาใน Google นะครับ ใครที่อยากดูเต็มเรื่องนะ ฟังนะครับ เอาไปค้นหาใน Google นะครับ โอเคนะครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องฝรั่งของเธอคนไหน หรือว่าของดาราที่สวยแค่ไหนก็ติดตามกันมานะครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย